เฮ้
เราจบไทม์ไลน์นี้กันแล้ว เราไปอันต่อไปกันเหรอ
คอล่อเธอจะควบคุมรีเซ็ตได้ยังไง
นายจะต้องมีปณิธานมากที่สุด
แล้วฉันสามารถควบคุมรีเซ็ตได้ตอนนี้ ตอนนี้ฉันต้องตัดสินใจแล้วฉันจึงต้องเป็นควบคุมให้ได้
ควบคุมเป็นที่ดีเลยนะ
เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่เคยล้อเล่นเลยขอล่ะให้ฉันพูดอีกครั้งฉันสามารถควบคุมได้ตอนนี้ฉันไม่ต้องการเธออีกต่อไป
เฮ้ ฉันมีประโยชน์ให้เธอได้เลยนะ
นก